นี่นะคะกลับมาสร้างเสียงหัวเราะให้แฟนๆได้ดูกันรับปีใหม่เลยนะคะ โดยหนุ่มต๊ะ วริษฐ์ค่ะ ขวัญใจชาวสีม่วงนะคะ สีสันบันเทิงอวอร์ดค่ะ ก็กลับมาเป็นแมนเต็มตัวในละครเรื่องเขยบ้านนอกนะคะ แถมเป็นหนุ่มที่ไม่ธรรมดา เป็นจอมวางแผนของเรื่องนะคะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อแย่งชิงหัวใจนางเอกจ๊ะจิตตาภา จากพระเอกทะเล้นอันดับหนึ่งของวงการอย่าง Tui Kiatkamol ค่ะ โดยได้เปรียบกว่าหนุ่มตุ้ยนะคะ เพราะว่าเป็นเลขาส่วนตัวของท่านรัฐมนตรีอาต้อยเศรษฐาพ่อของนางเอกค่ะ แต่ว่าถึงจะร้ายนะคะ แฟนๆ ก็ต้องให้กำลังใจหนุ่มต๊ะด้วยค่ะ เพราะว่าต้องวางแผนสู้กับกะล่อนตัวพ่ออย่างนายตุ้ย งานนี้เนี่ยมีแต่ฮากับฮาละค่ะ รับรองเลย
เป็นเหมือนกับว่าตัวทำให้เกิดเรื่องทั้งหมดอ่ะเป็นตัวร้ายที่คอยสร้างเรื่องคอยแต่งเรื่องคอย ทำทุกอย่างให้ นางเอกกับพระเอกเนี่ยเลิกกันเพราะว่าเราชอบนางเอกมากรักเขามากครับคือพอจากน้ำตาลไหม้มาเป็นเรื่องนี้เนี่ยเราก็รู้สึกว่าเราต้องเปลี่ยนอ่ะเปลี่ยนให้มันมีอะไรหลากหลายขึ้นก็เป็นเป็นร้าย comedy ร้ายน่ารักอะครับดูดูขำดูติงตองหน่อยอะครับเราก็พยายามขายเขาให้ให้มีมุกที่แบบไม่ไม่ได้ได้เล่นให้เป็นดราม่าอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าถ้าเกลียดก็ก็ก็เกลียดแบบว่าน่ารักน่ารักนะฮะกับตุ้ยก็ก็เคยเคยร่วมงานมาแล้วเหมือนกันก็เหมือนเพื่อนเพื่อนแกล้งกันมากกว่า <laughs> เล่นแล้วแล้วเหมือนเพื่อนแกล้งกันเข้าทางกันครับเข้าทางทันกันทันกันเล่นแล้วทันกันครับก็ก็สนุกครับ